สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมาทำอะไรนะฮะ วันนี้เราจะมาสอน การซ่อน ซ่อนไอคอนนะฮะ จากหน้าจอ desktop นะครับ เพื่อการสตรีมหรือว่าการสอนออนไลน์โดยใช้หน้าจอของเรานะฮะ พวกแล้วเกิดว่าอ่า ตัวไอคอนเนี่ยมันดูเกะกะรกรกตาเราก็จะทำการซ่อนทิ้งไว้นะฮะ แต่ไม่ได้ลบหายไปเลยนะ คือแค่ซ่อนไว้เฉยๆ ส่วนวิธีการทำก็ไม่ยากนะฮะ ก็คือ เราก็แค่ คลิกขวานะครับ มันจะโผล่โผล่หน้าจอประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ไปที่หัวข้อบนสุดนะฮะ วิว หรือว่ามุมมองนะคะ ถ้าสำหรับที่เมนูเป็นภาษาไทย จากนั้นให้เราเอาติ๊กคำว่า show desktop desktop icon ออกนะฮะ ทีนี้มันก็จะหายไปเลยเห็นไหม แต่ไม่ได้หายถาวรนะ เราสามารถเรียกกลับมาได้ โดยการทำซ้ำอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือคลิก ขวาไปที่ View แล้วก็ Show Desktop Icon นะฮะ มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมนั่นเอง อ่า ตัว หัวข้อนี้มีประโยชน์ยังไง ก็อย่างที่ผมบอกว่ามีประโยชน์สำหรับ คนที่ ใช้คอมของตัวเองเป็นสื่อการสอนนะฮะ หรือสตรีมเกมโดยใช้หน้าจอ จะทำให้ตรงเนี้ยไม่เป็นจุดสายตาหรือว่า หรือว่าเกะกะรกหูรกตานะฮะ ซ่อนได้ อ่า จริงๆผมเคยมีวิธีการซ่อนของผมเองนะ ซึ่งตอนนั้นผมยังไม่รู้วิธีนี้หรือว่ามันไม่ได้สำคัญมากจนผมลืมไปว่ามันมีวิธีนี้อยู่ นั่นก็คือ ผมอะ จะสร้างโฟลเดอร์แล้วลากไอคอนทั้งหมดเนี่ยไปไว้ในโฟลเดอร์ หน้าจอก็จะโล่งนะฮะ แต่ว่า ผลแต่ว่าก็ยังมีจุดหมายตาก็คือจะมีโฟลเดอร์ที่เหลือทิ้งไว้นะ แต่วิธีที่ผมสอนนะ ในคลิปนี้มันจะหายโล่งไปเลย คือไม่โผล่มาให้เห็นเลยนะ ยกเว้น taskbar ด้านล่าง นะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ นะฮะ เอ่อสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวถ้ามีทริคใหม่ๆมาก็จะมาสอนอีกเรื่อยๆนะฮะ จริงๆหลายคนผมเชื่อว่าก็รู้วิธีนี้มานานแล้วแหละ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่รู้หรือเพิ่งรู้แบบผม ก็นั่นแหละฮะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กัน โอเคครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ